คุณผู้ชมคะวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็จะครบรอบ หนึ่ง ปีการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงนะคะที่ได้นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งในแง่ของชีวิตและความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาลค่ะถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะล่วงเลยมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีนะคะแต่ร่องรอยของความสูญเสียและก็ปริศนาว่าใครคือผู้ฆ่าและเป็นผู้ที่จุดชนวนความสูญเสียทั้งหมดนั้นก็ยังคงเป็นปริศนากันต่อไปค่ะท่ามกลางการบรรยากาศของฝากฝั่งของคนเสื้อแดงที่ยังคงมีการหล่อหลอมให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังกันในหมู่ของพี่น้องประชาชนอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้นค่ะเก้าสิบเอ็ด ศพกับอีกกว่า สองพัน ชีวิตที่บาดเจ็บตลอดช่วงระยะเวลาการชุมนุม หกสิบแปด วัน คือข้อเท็จจริงที่มักจะถูกนำไปบิดเบือนตลอดช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเพื่อสร้างให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังในหมู่คนเสื้อแดงว่าเป็นผู้ถูกกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอบทความเชิงวิเคราะห์ของสื่อผ่านเว็บไซต์เครือข่ายคนเสื้อแดงอย่างไทย อีนิวส์ ที่ล่าสุดได้มีการยกเอากรณีผู้เสียชีวิต หก ศพในวัดปทุมวนารามมาขยายต่อไม่รู้จักจบจากสิ้นเพื่อให้เกิดความรู้สึกเชื่อว่าทหารเป็นฝ่ายลงมือกระทำ
อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกระสุนใดก็ตามนะจะเป็นมันไม่ใช่เรื่องที่ทหารจะดีใจหรือเสียใจเพราะเป็นเป็นการเสียชีวิตของคนคนคนหนึ่ง ซึ่งคนที่สูญเสียคือครอบครัวเขาพ่อแม่ลูกเมียเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใครจะสูญเสียต่างๆก็เป็นที่น่าเสียใจ ขณะเดียวกันก็ก็เป็นเรื่องของการพิสูจน์หลักฐานกันต่อไป
ในความเป็นจริงแล้วสถานการณ์อันร้อนระอุตลอด หกสิบแปด วันของการชุมนุมได้ปรากฏการก่อเหตุแบบดาวกระจายของกองกำลังชุดดำมาอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่การโจมตีสถานที่สำคัญกว่า เก้าสิบ ครั้งด้วยระเบิดไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และ อาร์ พี จี จนในที่สุดก็ได้ยกระดับเข้ามาก่อเหตุภายในการชุมนุมซึ่งดูเหมือนว่าแกนนำนปช.จะรับรู้มาตั้งแต่ต้นแต่ก็ปล่อยเลยตามเลยประหนึ่งเป็นแผนการที่ถูกเตรียมเอาไว้มาเป็นอย่างดีเพื่อนำพาสถานการณ์ไปสู่ความสูญเสีย
เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง
ตัวเลขผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บในเหตุการณ์ปะทะเมื่อวันที่ สิบ เมษายน รายงานโดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมีพลเรือนเสียชีวิตทั้งสิ้น ยี่สิบ ราย โดยมี สอง รายที่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ขณะที่ทางฝั่งของทหารเสียชีวิต หก ราย แสดงให้เห็นว่าความสูญเสียนั้นเกิดขึ้นกับทั้งทหารและคนเสื้อแดง
อย่างน้อยๆนี่กำลังใจเราก็หมด เราไม่คิดว่าไม่มีกำลังใจที่แบบ อยากจะต่อสู้อะไรมาก เพราะเวลาที่ลูกอยู่เนี่ย ลูกจะให้กำลังใจแม่เสมอ
แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าในข้อเท็จจริงของยอดผู้บาดเจ็บรวม แปดร้อยหกสิบสาม ราย แบ่งเป็นพลเรือน ห้าร้อยแปดสิบห้า ราย ทหาร สองร้อยเจ็ดสิบแปด นาย กลับมีความแตกต่างความรุนแรงของอาการ โดยพบว่าอัตราส่วนของทหารมีอาการสาหัสมากกว่า โดยเฉพาะในรายที่ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมาจนถึงทุกวันนี้
เป็นเกี่ยวกับการ มาถึงที่แล้วก็ หลังจาก มีมีระเบิดยิงกันแล้วก็หลังจากผมไม่รู้จักอะไรครับ มัน เหมือนคนตายไปแล้วครับ
มิหนำซ้ำหากลงในรายละเอียดของต้นเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบ เมษายน ก็จะพบว่าเกิดมาจากการยั่วยุของคนเสื้อแดงที่นำโดยนายขวัญชัยไพรพนาแกนนำนปช.ที่เข้าไปล่อหลอกทหารถึงกองทัพภาคที่หนึ่งจนในที่สุดสถานการณ์ได้มีความต่อเนื่องมาจนถึงช่วงหัวค่ำและเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและสี่แยกคอกวัวโดยมีกองกำลังชุดดำเข้ามาประจำการประหนึ่งเป็นแผนล่อให้เข้ามาติดกับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากระเบิด ซี โฟร์ ที่ถูกนำไปวางไว้กับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสายวังน้อยรังสิต ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเพื่อระงับการจ่ายไฟมาอย่างกรุงเทพมหานครตามเวลาตั้งระเบิด ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาก็มีความเป็นไปได้ว่าในสถานการณ์ปะทะบริเวณสี่แยกคอกวัวและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอันมืดสนิทจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณตอกย้ำให้เห็นถึงแผนการที่ถูกเตรียมเอาไว้มาเป็นอย่างดี เหตุการณ์กระชับพื้นที่โดยรอบสี่แยกราชประสงค์อยู่ห่างจากสถานที่ชุมนุมหลายกิโลเมตรจึงทำให้ตัวเลขการสูญเสียเกิดในบริเวณปะทะซึ่งเป็นการยิงตอบโต้กันระหว่างทหารกับกองกำลังติดอาวุธ พิจารณาจากแผนที่ตรงจุดสีแดงคือที่ตั้งของแยกราชประสงค์สถานที่ชุมนุมหลักของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นทหารได้พยายามบีบพื้นที่ในลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจากถนนเพชรบุรีเลี้ยวขวาถนนวิทยุเรื่อยมาจนถึงถนนพระรามสี่วกกลับขึ้นไปตามถนนพญาไทบรรจบถนนเพชรบุรีอีกด้านหนึ่งในรูปของสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดว่าทหารไม่ได้บุกเข้าไปยังพื้นที่การชุมนุมสี่แยกราชประสงค์ขณะที่เหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารกับกองกำลังติดอาวุธรวมถึงผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นเกิดขึ้นนอกระยะตีกรอบบีบพื้นที่ซึ่งอยู่ห่างจากแยกราชประสงค์ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ค่ะก็ถือเป็นข้อเท็จจริงนะคะที่แกนนำและสื่อในเครือข่ายของคนเสื้อแดงพยายามที่จะปกปิดเอาไว้โดยมุ่งหวังแต่เพียงว่าจะนำเสนอเฉพาะของความสูญเสียของคนเสื้อแดงเพื่อที่จะหล่อหลอมความโกรธแค้นชิงชังให้เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นหนึ่งในยุทธวิธีในการปลุกระดมมวลชนค่ะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ